สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมื้อนี้จะพาไป สถานที่ นั่งกินกาแฟชิลๆอีกหม่องหนึงนะครับ อยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์เฮานะครับก็เดี๋ยวจะพาไป บ้านนาถาวรนะ ทำไมต้องเป็นบ้านนาถาวร ผมว่าบรรยากาศทงไฮ่ทงนากะลองเบิ่งบ้านนาถาวรอีกหนึ่งจุดที่อยู่ ใกล้ๆบ้านนะครับ ผมออกจากโนนดินแดงมาแต่ว่ามื้อนี้มาทางเส้นบักคำละหารทรายนะครับ ผมจะพาไปเบิ่งว่า ไปจังไดแล้วหน้าตามันเป็นแบบใดไป ครับท่านผู้ชมนี่ก็ มาถึง ละหารทรายนะครับ ตรงนี้ครับตรงนี้เป็นสี่แยกวัดโพนะครับเลี้ยวขวากลับไปโนนดินแดงละ แต่ว่าเขาจะไปบ้านนาถาวรนะฮะเขาตรงไป ซึ่งบ้านนาถาวรนี่อยู่ในเขตของอำเภอเฉลิมพระเกียรติจะห่างจากตรงเนี้ยอำเภอละหารทรายอยู่ประมาณ 12ถึง13 กิโลเมตรนะครับผม ข้างหน้านี่มันรถนี่อย่างนี้ <laughs> มันคือเป็นจังซี่รถนี่อย่างนี้ รถจอบาดาลหรือเปล่า แล้วก็เลยสี่แยกนี่แหละท่านผู้ชมเลยสี่แยกนี่ก็จะไปเลี้ยวซ้ายมอง แยก ตลาด เทศบาลนะครับ ตลาดสดเทศบาล ตำบลละหารทรายนะครับ ตำบลหรืออำเภอนี่แหละเขาเอิ้น อำเภอ นี่ก็ตลาดสดอำเภอละหารทรายเทศบาลละหารทรายเขาเลี้ยวซ้ายมา มองทางไปก็คือทางไปนางรองอะครับท่านผู้ชม ก็จะเลี้ยวซ้ายมาตรงนี้แหละ ขี่ออกมาเรื่อยๆก็จะมาถึงจุดนี้นะครับ ออกมาประมาณ 1 กิโลจะเห็นว่าเพิ่นเฮ็ดถนนใหม่นี่ละกะรู้สึกว่าจะ เฮ็ดเสร็จแล้วมั้งนี่ แม่นๆเฮ็ดเสร็จแล้วทางหลวงชนบทก็บล3001บ่ ตรงนี้ ห่างจากนางรองหรือ จากนี้ไปนางรองนี่อยู่26 กิโลนะครับ แต่เขาไม่ได้ไปนางรองดอกเขาจะไป ในเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติก็คือบ้านนาถาวรนี่จะอยู่ในพื้นที่นะครับอำเภอเฉลิมพระเกียรติถนนสวยงามมากท่านผู้ชม ขี่มาเรื่อยๆก็จะผ่าน เสากิโลมาหือมานะครับ หน้าโรงเรียนละหารทรายวิทยานะครับผม เฮ็ดมาเรื่อยๆถึง บ้านโคกว่านนะครับอำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์ถนนสวยงามมากท่านผู้ชม ถนนใหญ่ๆเฮ็ดมาฮอดตรงนี้นี่จุดปุดเลย ข้างหน้านี่แหละ ก็ กลับเข้าสู่ภาวะปกติของถนน รถหยังนะ รถหยัง รถขายกับข้าวบ่ เออ เข้าท่าดีแฮะ รถขายกับข้าว ขายผักตัวนั้น แล่นมาถึงนี่ ป้ายบอกว่าเลี้ยวซ้ายไปนางรอง เฮาบ่ไปนางรอง เฮาจะตรงไปนะครับ เราจะตรงไป ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่ก็คือไปอำเภอนางรองครับ ตรงๆ อย่างเดียว ตรงไปเลยครับ นี่แหละทางไปบ้านนาถาวร นี่มาถึงแล้ว เห็นแวบๆ ปู๊น นี่ด่านตรวจบ่ หรือว่าจะมีด่านตรวจ ตรงนี้เขาเอิ้นบ้านหยังนี่ บ้านถาวร สถานีตำรวจภูธรถาวร แล้วนี่เราก็เลี้ยวเข้าไปเลย ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ ถึงแล้ว ถึงแล้ว นี่ บ้านนาถาวรนะครับ มีอะไรอยู่ในนั้น อยู่ในนี้ เราจะเข้าไปดู ก่อนอื่นหาที่จอดรถก่อน นี่ก็คือบรรยากาศยามแลงๆ อยู่บ้านนาถาวรนะครับ อยู่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่พักผ่อนผ่อนคลายได้นะครับ มานั่งจิบกาแฟเย็นๆ นะครับ เชิญชวนเด้อพี่น้องเด้อ บ้านนาถาวรตั้งอยู่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อย่างที่เห็นข้างต้น การเดินทางมาง่ายๆ เนาะ อยู่ติดถนนนะครับ กะคลิปนี้ประมาณนี้เนาะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ได้ครับผม สวัสดีครับ